ดี ดี เล่นต่อนะครับหลบไปนักกีฬาหน่อยนะครับ นักกีฬาพร้อม ศูนย์ศูนย์ ศูนย์ศูนย์ ดี ศูนย์ศูนย์ หลุดออก หนึ่งต่อศูนย์
ไปมาดูเสิร์ฟก่อน หายไป เออเรียบร้อย
เสียลงสองพันแล้ว พร้อม หนึ่งเท่า เปลี่ยนตัว พร้อม หนึ่งเท่า พร้อมหนึ่งเท่า สามต่อหนึ่ง
พร้อม หนึ่งต่อสาม สองต่อสาม สามต่อสอง สี่ต่อสอง ต่อสอง ต่อห้า ต่อสอง สองต่อห้า
สามต่อสาม
ออก ห้าต่อสอง สองต่อห้า นี่ในแต้ม ห้าสามต่อห้า ห้า ต่อสาม ฟาวอย่าเลยเส้นเยอะนะพร้อม สามต่อห้า
โอ้ยขาดลูกนี้แล้วนะ
ห้าต่อสาม
เฮ้ย
หกต่อสาม เจ็ดต่อสาม
ไปแล้ว
แปดต่อสาม สาม ต่อแปด ห้าต่อแปด ห้าต่อแปด แปดต่อห้า เก้าต่อห้า ดี ห้าต่อเก้า ออกครับ พม่ามันไม่รู้ภาษา พร้อม เก้าต่อห้า ห้าต่อเก้า พร้อม เก้าต่อห้า มีอะไรแมนหลังนะครับ ห้าต่อเก้า เก้าต่อห้า ห้าต่อเก้า พร้อม เก้าต่อห้า เรียบร้อยเลย ผมบอกแล้วให้ขยับหลบน้อย ดี ห้าต่อสิบ ออม สิบต่อห้า สิบต่อห้า พร้อมห้าต่อสิบ ดีได้แต้ม ต่อสิบ ดี เจ็ดต่อสิบ ไม่โดนครับไม่โดนต่อเจ็ด ดี สิบต่อเจ็ด เดี๋ยวเดี๋ยว พร้อม แปดต่อสิบ เปลี่ยนทรง ต่อแปด ลูกออก ต่อแปด
ไปแล้ว หนักไม่หนักดูนาวินรับครับครับยังซีครับ
สิบสองต่อแป แปดต่อสิบสอง เสียครับเสีย พร้อม สิบสองต่อแปด ดีได้แต้ม พร้อมเก้าต่อสิบสอง เสียเป็นสอง เก้า เก้าต่อสิบสอง นี่ได้แต้ม นักกีฬาพร้อม สิบต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบ ดี สิบต่อสิบสอง ดี สองต่อสิบ ดี พร้อม สิบต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบ
ไปสายกล้องเลยสายกล้องเลย
ดี เอา แต้ม สิบเอ็ดต่อสิบสอง เป็นเสิร์ฟ สิบสองต่อสิบเอ็ด ดี สิบเอ็ดต่อสิบสอง สิบสองต่อสิบเอ็ด สิบสามต่อสิบเอ็ด เกมนะครับ สิบสี่ต่อสิบเอ็ด เสียครับ เสียครับตรงพื้นแล้วครับ พร้อม สิบเอ็ดต่อสิบสี่ ไม่ไม่เบาครับไม่เบาตะกร้อล่วงลงครับตะกร้อลงตะกร้อสี่ต่อสิบเอ็ด
แปดแล้วแปดแปด
ดี พร้อม สิบเอ็ดต่อสิบสี่ เปลี่ยนตรง ต่อสิบสี่ เปลี่ยนแต้ม สิบสองต่อสิบสี่ สิบสี่ต่อสิบสอง ดี